หรือว่าเป็นสมุนไพรเด้อครับนี่ นี่ๆอีกนี่
ใช่ค่ะ พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้จ้ะ
ทรายจำได้บ่ว่าตอนที่ทรายยังตั้งท้องอยู่ อั่น ตำเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่ทรายกินน่ะ
<laughs> แกนหมด
ได้หยังละเอ็ดคันจื้อมีได้หยังเอ็ด
ความแซ่บอยู่ที่ว่าพ่อต้องตำใบกะเพราลงไปนำ จะแซ่บบ่จ้าพี่น้อง บักพริกลูกโดดมีพริกไทยก็มีมะแฮงสุกเปื่อยเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ขลุกขลิกจริงๆวันนี้ ย่างจงกรมบ่จ้ะ
แม่นครับ
ต้องเอามาเสื้อมาแข้งนำบ่
ใส่นิดหน่อยพอ
สวัสดีนะครับ พี่น้องครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้หน่อยกำลังนอนหลับครับ
รับอีแล้วบ่อีละ
บ่ทันได้อยากฮอดตัวเลาเพราะว่าเลากินนมหลาย ก็เลยเดี๋ยวรออุ้มเล่นก่อนครับ
มะลิน้อยร้อยชุด
ตอนยามมื้อแลง เอ๊ย ตอนยามตีสองตี ตีสามนี่ครับ ย่างอยู่จั่งซี้ เดินจงกรมอยู่เรือน <laughs> อือ
อันนี้ก็เบิ่งเพิ่นเอามือไปกอดแอวพ่อไว้
อืม ว่าสิเอาขึ้นอยู่แต่ว่าย้านเพิ่นตื่นครับ
เอาสอดไว้จั่งซั้นล่ะถูกต้องละ
ครับเอาตามสบายฟรีสไตล์เลยครับ
จ้า อ่าสวัสดีค่ะ
แม่น
สวัสดีครับพี่น้อง
พ่อน้อย
กำลังจะเอ็ดกับเขาครับ มื้อนี้ได้อันซี่โครงหมูมานี่คุกคิกบ่ลูก
จ้า
คุกคิกซี่โครงได้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เพิ่นพาเดี๋ยวคุกคิกไก่เฮาคุกคิกซี่โครงหมูนี่ละ
จ้า อ่ะแก้วมา
อ่าเมื่อเลยเฮาละได้คุกคิกไก่เนาะเอาคุกคิกหมูไปก่อนเนาะพี่น้อง
โอเค หนูมาลีค่ะ หนูมาลี
อื ม
รับรับรับ
ช่วงนี้ก็ดีขึ้นเดะครับ เลี้ยง เลี้ยงง่ายขึ้นเดะครับ แบบว่ามะลินี่นอน นอนเริ่มยาวขึ้นครับ
จำอย่าฟ้าวญ้องเดี๋ยวมื้อแลงบ่นอน
<chuckles> ก่อนหน้านี้ประมาณเดือนหนึ่งมะลินี่นอน โอ้ จะตื่นทุกหนึ่งทุกสองทุกนี่ครับ แต่ว่าเดี๋ยวนี้เริ่มมีสามครับผม
จัดไป
ชิลชิลครับเดี๋ยวนี้ <chuckles>
หยิบไปเลยเถอะ
นี่แหละครับ อาหารแรงมันนี่ คุกคิกครับพี่น้องเดี๋ยวเราซับเพื่อลูกซะก่อน เพื่อลูกเป็นผู้เอสสู้กินครับพี่น้องนะ
<laughs> จริงๆมันก็คือจั่งพ่อเฮ็ดอ่อมเลยเดะ เพียงแค่ว่า
คล้ายๆเดียวบ่
บ่ใส่ปลาแดกซื่อซื่อ
โอ้โห
คือบ่เอาหมวกมาใส่ให้แม่ อืม เราเอาเรางด หรือเปล่า
เอาครับเป็นไส้ครับ
เนาะ
เจียเด้
สวัสดีค่ะพี่น้อง เด็ดบักแข้งอยู่จ้ะมื้อนี้สิแบบสูตรขลุกขลิกใส่บักแข้งพุ่นเด้
เอาหน่วยอ่อนเลยเด้อ
บ่มีพริกไทยบ่ครับ
พริกไทยจักมีจักพวงบ่ล่ะพ่อ
ได้อยู่ลูกเดี๋ยวพอเราไปเก็บเถอะพอได้อยู่
บ่ จ้า
พอได้เสืออยู่แล้ว
อ่าใช่ลองลองเว้าภาษาบักแข้งเป็นผู้ไทยเบิ่งเบิ่งกันนะครับ
มาแห้ง
เอาเอาเว้าแบบออกเสียงดีๆครับ
เอากลับมาแห้ง
อ๋อ
มาแห้ง
แม่นบ่พ่อ
แม่นลูกถูกต้องแล้ว
เอ้ย
มาแห้งเจ้าก็บอก
มาแห้ง
วันนี้เราปิดมาแห้ง
หลายจ้ะใส่หลายมันสิเฟือน มันเผ็ดอยู่บ่นี่
มีบ่ครับไส้
มีอยู่จ้ะจ้ะ
ครับ
พริกไทยก็แล่นแค้นเด้อเด้อจ้ะ ก้านมันก็กินได้บ่ให้ตำหรือจั่งใด เอาเด็ดไปก่อน เดี๋ยวดีเอง มันบ่ค่อยสมบูรณ์ปานใดจ้ะ นี่จ้ะเดี๋ยวทรายสิไปเล็มๆเอาเม็ดมัน
มันเหลือทางนี้อีกอยู่เด้ครับไส้นี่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 
เอออีพ่อบอกว่าให้เอาหมดเลย
นี่ครับ
ตาเบิดแล้ววะ
ถือว่าเป็นสมุนไพรได้ครับนี่นี่นี่อีกนี่ครับ
ใส่หลาย หมดเลย
เหมือนแล้วครับ เอาอย่างอีกบ่ครับ
พริกลูกโดดไปจักหน่อยหนึ่งจ้ะ
ลูกโดดก็งามคักอีหลีเด้ครับ
ประกอบ วันนี้จะเป็นกับข้าวก็ได้จะเป็นกับแกล้มก็ได้นะ เขาว่าเก็บบักพริกให้ห่าวแห้งๆ
ผู้ใดว่าครับ
<laughs> เขาว่า เพื่อต้นมันสิรู้สึกว่าฉันกำลังถูกกำลังทำลายสิกำลังสิตายฉันต้องปลงใหม่จั่งซี้แหมจ้ะ
อืม
บุ๋ย
สวัสดีค่ะ
อันทรายอั่นขอขอบคุณอั่น เอฟ ซี คนหนึ่งที่เพิ่นมาเม้นบอกเด้อจ้ะพอดีอั่นมันถ่ายตอนนั้นมีอั่นอยู่ที่นอนมีวิกฝาสีฟ้านะจ๊ะ เพิ่นว่าบ่ให้ใช้กับเด็กทารกให้ใช้กับสามขวบขึ้นไปของทารกวิกของทารกมันสิเป็นฝาสีชมพู
อันใด แม่น
มันสิระคายเคืองเกินไปโอ๊ยขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ทรายก็เราก็ได้เป็นแม่คน
ตั้มนี่เปิดฝาอัดเต็มระบบครับ
<laughs> ตอนนี้แต่บ่บ่ได้
ได้ทาอยู่บ่ลูก
บ่ได้ท่าครับ
ทาเปิดไว้แค่มันระเหยบ่ได้เอามาต้วยแหม
มันแห้งเด้ลูกซ้ำบัดก็คือกันเด้มันสิมีเลขเกิด
อืม
แล้วก็มันสิมีไป
โอ๊ย
อืม
แม่ก็เคยมีลูกก็บ่บอกทรายเนาะ
เอ้าแม่ก็บ่ค่อยได้ใช้เด้บ่ได้ใช้เด้ทายเมฆน่ะบ่ค่อยได้เป็นหวัดเป็นไอเนาะ แต่เก่าเพิ่นสิเอาใส่กระหม่อม
อื
ออกมานั่นทากระหม่อมไว้
ม
โอ้
บัดทีนี้เขาเจ้าก็บ่กระหม่อมหนาผู้ลางคนสิใหญ่เด้เต้นตุบๆเลยของอีหล่าก็น้อยอยู่เด้
อืม มื้อนี้อยู่กับยายปางเด้อลูกโอ้
ค่ะ
ยคือเป็นตาซังแท้เนี่ย คุมหัวโอ้ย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 
หิ้วกล่องของหนังอยู่นี่นะพุ่นน่ะ
วิกสภาโปลัก
แม่นหยังครับไส
อีพ่อเลาเว้าวิกมันเป็นวิกสคาอิหยังวะอีพ่อเลาว่าสภาโปลับ
อ๋อ วิกยูคาลิปตัสบ่ครับ
<laughs> บ่แม่น
เดี๋ยวซอยตะไคร้ก่อนเนาะครับเนาะ ซอยเครื่องสมุนไพรก่อนครับ
ซอยแล้วสิเอาไปตำจ้ะ ตำเครื่อง เป็นเครื่องแกง
เอาแบบละเอียดเลยบ่ครับ เดี๋ยวต้องจัดให้
เอาแบบแปดสิบเปอร์เซ็นต์
จัดไป
โอ้ช่วงที่ว่า
ใส่ข่าด้วยนะคะ ต้องเอาแก่ๆหน่อยค่ะ อันนี้ไว้ฝานให้พ่อซดกินเป็นบ่วงเป็นบ่วง
อ๋อ
แต่บ่ใส่หลายเด้อจ้ะ ใส่พอหอมหอม
ตรงแก่ๆมันจั่งสิหอมเนาะครับเนาะ
แม่นจ้ะ แต่ข่าเหลืองบ่ค่อยเฟื่อน คือว่าผัวลินดาเป็นตาเบิ่งเบิดหลาย
มันบุคลิกเล่าคือเพิ่นสิคืออัน
พี่น้อง ตำเครื่องจ้ะ เครื่องมี นี่ลืม เดี๋ยวใส่ทีหลัง พริกแห้ง หอมแดง กระเทียม ข่า ตะไคร้จ้ะ ใส่พร้อมกันเลย เพราะว่าอ้ายตั้มเป็นคนตำ แล้วก็เราสิตำอันนี้ใส่จักหน่อยหนึ่ง แล้วก็อันนั้นแหม ใบกะเพราใส่อยู่ไสพ่อ ใบกะเพราใส่อยู่
ครับ
ในถัง
ตำใส่ไปนำจ้ะ มันจะได้หอมหอม แล้วก็เดี๋ยวตำใบกะเพราใส่นำจักหน่อยจ้ะ
ใบกะเพราเราซื้อมาบ่ครับทราย
ได้ซื้อกะเพราพี่น้อง ใส่แล้วเหลือเจอ
คือเบอร์ใหญ่แท้ลูกอันนี้ มันงามบ่
มันงามแล้วมั้ง
บ่แม่นใบกะเพราเดะ ผักอีตู่ไทย
เดี๋ยวไอ้นี่เราตำใส่ไปนำจักหน่อยจ้ะ แล้วเราก็โปะหน้านำ อื้อ พอค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องแฟนคลับครับ
ไหว้เมียเราจะจะลืม
อันใดก่อครับ
ไหว้ซ้ายแล้วสิซั่น
โอ้ต้องไหว้พี่น้องเด้อ บ่ต้องเอามาใกล้ก็ได้ดอก
เอาก็ให้เห็นว่าตำอีหลี
เดี๋ยว
ตำเอาแปดสิบเปอร์เซ็นต์แล้วจ้ะ
ได้ครับ คันอยากได้ร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ก็บอกเด้อครับ
จ้าจ้ะ เรียบร้อยแล้วเด้อจ้ะ เดี๋ยวเราเอาเครื่องไปผัดให้มันหอมสักหน่อยก่อนนะจ๊ะ เดี๋ยวจั่งสิเอาหมูลงปรุง เดี๋ยวไอ้ตั้มสิว่าทรายลืมปรุงอีก ไฟนี่แบบแรงมาก พี่น้องมักเฮ็ดกับข้าวใช้เตาถ่านเตาฟืนคือกันบ่จ๊ะ รู้สึกว่ามันจะหอมจะแซ่บ
ครับ
แต่ว่าคันมื้อแก๊สหมดก็ทุรนทุรายคือกัน <laughs> มื้อนั้นน่ะตั้มทรายกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่
ทรายจำได้บ่ตอนที่ทรายยังตั้งท้องอยู่ อั่น ตำเฮ็ดก๋วยเตี๋ยวสู่ทรายกินน่ะ
<laughs> แก๊สหมด
ตอนนี้มาดัง ทรายขอบขอบคุณคุณคุณป้าซักผ้านะครับทรายครับ
คุณว่า <coughs> เดี๋ยว นี่ค่ะเราผัดเครื่องมันหอมจักหน่อย ถ้าผู้ใดอันนี้ก็ใส่น้ำมันจักหน่อยก็ได้เด้อจ้า แต่ใส่บ่อันนี้ปานใด
ป๊าดมันหินอีหลีนะทราย
นั่นตำมีแต่สิให้ทรายเว้า <laughs> เป็นได
อ๋อ
เดี๋ยวคนจักหน่อยก่อนค่ะ เราก็จะเริ่มปรุงไปเลยจ้ะ มันจั่งเวลาผัดหมูมันจะได้เข้าเครื่อง เพราะว่า <laughs> เฮ็ดหน้าที่หยังอยู่นี่
ฮะ
เกลือ รสดี
เดี๋ยวเปลี่ยนมุมก่อนครับ
ผงนัว
เนี่ย
ขาวจากภาค น้ำปลานิดหน่อยขอบกระทะ
เปลี่ยนมาทางไหนกันควนกันมาใส่ครับพี่น้อง
โอ้ย ผู้ดีควรใส่
<laughs>
ซอสหอยนิดหน่อยเพื่อความฉ่ำ ยามใดพ่อ มาลอยแกะสูตรบ่
จอบเบิ่งนี่ละมาจอบเบิ่ง เบิ่งลูกสาวเอ็ดอันคุกคิกซี่โครงหมูครับพี่น้อง
เรามาลอยแกะสูตร
เบิ่งไว้หายามเธอพอจื้อได้อย่างละเอ็ดคันจื้อมันได้แม่นเอ็ด
ความแซ่บอยู่ที่ว่าพ่อต้องตำใบกะเพราลงไปนำ
โอ้
สักนิดหน่อย
กะเพราพวกตะไคร้กระเทียมใบมะกรูด
แม่น
แล้วก็พริกเนาะมะพริกแห้ง
แล้วมันสิหอมเข้าไปถึงข้างใน
ต้องใส่มะพริกแห้งมันบ่
แม่น
อืมน่ะเริ่มหอมแล้วลูกบัด
ใส่บักพริกดิบได้บ่ครับ
ได้ แต่ว่าพริกแห้งมันจะหอมกว่าจ้ะ
ตำมะฮุงเสริมพริกแห้งนี่หอมหอมเลย
โอ้คนดำจักหน่อยครับ
แม่น เพราะว่าคั่วเครื่องโดนเกิน เอาถึงพ่อเสร็จแล้วมายืนใกล้
มันมีคนเคยละกัน
พ่อเฮ็ดน้ำล้าง
ที่เด็ดเฮาอยู่นี่เด้อครับ น้ำสต๊อกครับผมน้ำล้างครกครับ
น้ำล้างครกค่ะน้ำล้างครก
พวกกลิ่นอายสมุนไพรนี่มันแนบแน่นครับผมต้องเอามันออกมาครับ
อันนี้เราผัดให้มันแบบว่ารวนให้มันแบบสุกประมาณห้าสิบหกสิบเปอร์เซ็นต์จ้ะ ให้มันเข้าเครื่องหอมหอม ก็ใส่นี่เลยค่ะ เราก็สิตุ๋นต่อไปให้มันแบบจนเปื่อยแล้วก็เหลือน้ำขลุกขลิกค่ะ มันก็สิเอิ้นว่าขลุกขลิก
ปิดแล้ว
จ้ะ
พอดีป่ะป่าน
อันนี้ปิดไว้ประมาณสิบสิบห้านาทีจ้ะ ให้ซี่โครงมันแบบเปื่อยมันจั่งกินง่าย
ว่าคุ้นแล้วลูกท่านถ้าสุกได้
แล้วก็น้ำมันก็สิเหลือขลุกขลิก แล้วเราก็จั่งมาใส่
น้ำ น้ำแห้งๆคอนๆจังหน่อย
บักแข้งบักเขือเรา
อืมส่งคือ
เรียบร้อย เมื่อคืนทรายเห็นอั่นคุณป้าดวงตา คุณป้าซักผ้าเนาะค่ะ มาคอมเมนต์ โอ๊ย ขอบคุณหลายหลายเด้อค่ะ ทรายคิดฮอดอยู่เด้อคุณป้า เป็นคุณป้าที่เป็นร้านซักรีดที่ซักผ้าให้ทรายตั้งแต่ทรายอยู่ อั่น เฮ็ดงานพยาบาลอยู่ขอนแก่นแปดปี <laughs> ทรายแบบว่า เทิงฝาเสื้อผ้าไปเฮ็ดงานเนาะค่ะ มันเปื้อนเลือดเปื้อนอิหยัง โอ้ คุณป้าขอบคุณหลายหลายค่ะ คันแม่นทรายซักผ้าเองนี่ทรายคือสิเมื่อยคัก
<laughs>
ถ้าทรายมีโอกาสทรายสิไปเยี่ยมอยู่ขอนแก่นเด้อจ้าเด้อ
ร้านร้านอยู่หม้องใดครับสใช่ครับ
ถ้าทรายจำบ่ผิดอยู่ทางโนนม่วงหรือไสทรายก็บ่รู้ คุณป้า คุณป้าเบิ่งคลิปนี้คุณป้าเม้นบอกทรายเด้อ
อ๋อ <laughs>
เดี๋ยวทรายเอาของไปฝากจ้ะ
ครับผม ตอนนี้ก็รอ ตุ๋นขลุกขลิกหมูอยู่ครับพี่น้องครับผม น่าจะใช้ระยะเวลา จักประมาณหนึ่งครับ โอ้ ฟังทางผลไส้ก็เปิด เช็คเบื้องแล้วครับผม จักเปอร์เซ็นต์เหรอครับไส้
ฮะ
จักเปอร์เซ็นต์เหรอครับ
เจ็ดสิบจ้ะ
เจ็ดสิบนาะครับเนาะ โอเคครับ
มาเก็บผักครับพี่น้อง มีทันได้ผักกับ อย่างละเล็กละน้อยมีผักกาดครับแล้วก็ผักหอม ผักซี่ผักอีเลิศโหหอมครับ ลอยลกของยายปังเราว่าจงไว้มันเป็นโหพอดีมันเป็นโหแล้วนี่เด้ยอนนี่คืองามแต่นี่ ตอนนี้ พูดนะ ลูกสาวมักแต่แบบนี้ใส่มักสำนี่แหละเพิ่น ซุปนี้มันขิงเปียเตาแล้วมั้งเลยเอาซ้ำนี้ นี่เด้ ซ้ำนี้ก็ได้ครับแล้วพี่น้อง
ไม่
อืม
ช่วงนี้ก็เล่นโซเชียลบ่ครับ
เอา <laughs> อั่น ตั้งแต่ได้ลูกมา บ่ได้ไถโทรศัพท์ส่ำตอนมานลูกเลยจ้ะ เพราะตอนมานลูกนอนอยู่เรือนซื่อซื่อ แต่ว่าก็ขอบคุณพ่อตั้มเด้อ เป็นแม่ลูกอ่อนที่ได้เบิ่งซีรีส์เกาหลีเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> แม่น
ยุ่งขนาดไหนวะนี่ครับ
ตั้มเลี้ยงลูกเก่งแรง น้ำสิแห้งแล้วจ้าขลุกขลิกคักบ่
โอ้ย
ตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง สมุนไพรของเรา มีข่าอ่อน มีบักพริกลูกโดด มีพริกไทย ก็มี มะแฮง อุ๊ย
โอ้
<laughs> เกือบบ่ได้กิน
หอมเนาะไส้เนาะ
อบไว้จักหน่อยก่อนบ่อยากคนแหม
มันแบบว่า แบบว่าแบบหมูสายขี้เหล้าจักหน่อยเอาเหล้ามาราดฟึดจังซี่ไหมครับ
เดี๋ยวเหลือใบมะกรูดกับกะเพราจ้ะ เดี๋ยวรออันนี้สุกจักหน่อยก่อน เอ้า <laughs> บัดนั้นคือว่าซิมหลายบ่สมัคร <laughs> ตั๋วเด็กน้อยตัวนี้
โอ้มัน มันมันลูกเอ้ย
พ่อน้อยซิมได้รสชาติแล้วครับพี่น้อง
แซ่บแล้ว
มันจางบ่คือสมัครซะ
มี มีได้จางได้ลูกเอ้ย ง่ายๆคือมันมีความหอมความมันนะมันเลยเอสเธอสมัครไปหน่อย
หอมคักบ่
หมดเท่านั้น
อันนี้ใส่ผักอีตูไทยครับพี่น้องกับใบมะกรูดครับ
<laughs> ตำเอิ้นเดี๋ยวนี้ใส่บ่ชินเลย
บ่มื้อ
เอออั่น
รอบก่อนหน้านั้นนั่น
ทรายสิบอก
พอรุ่นเล่ามาแหมใส่เล่าเว้าว่าต้นนี่นี่พ่อต้นกับกะเพราใช่ไหมเฮ้ยบ่แม่นผักอีตูไทย
อืม ผักอีตู่ไทย ทรายเคยอยู่ ไปเป็นสะใภ้ที่แรก หือ แม่นหยังน้อบัด ว่าสิบอกพ่อเอาใบยี่หร่ามาฝากแหม สิ สิคั่วใส่เนื้อให้ตั้มกิน สุกแล้วเด้อจ้าพี่น้อง สุกเปื่อยเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้องพู้นน่ะ เป็นตาแซ่บบ่ขลุกขลิกจริงๆวันนี้ มาเด้อจ้าพี่น้อง มาแซ่บๆนำกัน กินขลุกขลิกร้อนๆอุ่นๆโต้ลมหนาว พู้นน่ะแก้วเป๊กก็เคียงข้าง เป็นเป็นสูตรกินคู่กัน <laughs> เป็นตาแซ่บบ่จ้า พี่น้องอยากใส่อั่นบักเขือหรือใส่อิหยังเพิ่มเติมก็ได้เด้อจ้าเด้อ กระชายเนาะอีกอย่างหนึ่ง
ใช่
มาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ มากินนั้น คุกคิกซี่โครงหมูครับ
คือไปจับอันนั้น
ต้องยาดองจักหน่อยเนาะพี่น้องเจริญอาหารครับมาพี่น้อง
โอ้คือคัก
โอ้ยเฮาท่าเถอะ
จี๊ดปากนะ ป๊าดพอกินหอดพี่
ซี่โครงคุกคิกซี่โครง
อืม
เปื่อยโอเคป่ะ
แซ่บพี่น้องมาเด้อครับทุกคน
จัดเลยครับ
แซ่บทุกตอนลูกเอ้ย
ใส่อย่างใดเดี๋ยวมันติด อันนั้นอะกระดูกอ่อนไหม
อืม
เดี๋ยวเราตำหาหมองลงก่อน เผ็ดบ่น้อ
เป่าในเด้อลูกน้ำมันฮ้อนอยู่เด้
เอา
มันมีความมัน
มันกักความร้อน หืม นัวหอมแซ่บมากเลยอะจำ
เยี่ยม
สุดยอดเลยนะ
สมุนไพรเพียบลูกโดด
พริกไทยอ่อนก็เห็นแล้ว จำนำซะก่อนเถอะ
มาแข่งให้เพียบไม่ลูก
สวัสดีครับสวัสดีอีกรอบครับ
แนะนำให้สดเบื้องน้ำก่อน
แม่นบ่ครับ
จ้ะ
แซ่บอีหลีลูก
เนาะ มันนัวมากแต่มันหอมแห้ง
มาเด้อพี่น้องทุกคนทุกท่าน แซ่บๆนะ ดูโดดอ่อนๆ
หอมดีใช่ครับ
ไม่หอมกะเพรา
โอ้ สะออนมาเข้มเนี่ยไปเลย
เมนูสิใช้คิดหอดพอรุน
ผมรุ่นแบบประมาณนี้นะครับ
ผักกาดพี่น้อง
แซ่บดีครับได้
กินไม่หลาย บักแตงผู้ใหญ่บ้านจ้ะ
ผักคำพูพออยู่จังลุ่มบ่
บักแตงผู้ใหญ่มนตรีร้อยมนตรีน้อยร้อยโล กรอบดีแรงจ้ะ
คือเพิ่นเก็บ เก็บอ่อนได้มาตรฐานลูก
อืม
ถ้ามันแก่แล้วมันจะออกส้มๆนิดนึงเด้เราอย่าให้มันแก่แตง ต้องกินอยู่ประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย มันจังแซ่บแตงกวาน้อย
บ่ใช้สารเคมี แต่ว่าฉีดยาฆ่าแมลง
อืมเพิ่นเว้าตัวท้าย บ่ใช้สารเคมีแต่ว่าฉีดยาฆ่าแมลงได้เหี่ยวหั้นนะ นี่ตำตอนแซ่บ
ผมครับ
อีพ่อเลาสิมักตอนที่แบบลอกออกจากกระดูก <laughs>
สีดังแคก เดี๋ยวครับ หอมแซ่บพี่น้องเลย
แม่ปางกับน้องมะลิจ้ะ
มีผักซี่พี่น้อง
เรากินนมรองท้องแล้ว นมน้องมะลิ <laughs>
เด้อมาดีเอ้ย ทอนแต่น้อยเด้อ
จักหน่อยก็สิมานั่งหัวโต๊ะ อืม อืมเข้ากันกับผักอันนี้
ผักอีเลิศ
แม่น
มันแซ่บเพราะยาดองหรือมันแซ่บอีหลีลูก
จั่งซี้ล่ะ กว่าว่าสิบ่ให้กินน่ะมันกลบเกลื่อน
อ๋อกิน
บ่แม่น
แต่มันแซ่บ
<laughs> เฮ็ดให้พ่อตัดสินใจบ่ได้ว่าสาเหตุแซ่บอีหลีบ่
มันแซ่บถ้าได้ลูก
<laughs>
กระดูกอ่อนพ่อยำไม่ได้เด้
อันมาอันใดติดกระดูกอ่อนน่ะหั้นเอามาทางพี่
ช่วงนี้ <laughs> แฮวมีค่อยสมบูรณ์ไปเลยช่วงนี้ เออคันมองอันติดดูแกนะใครอยู่เฮาร้อนหนอตะเนิ่ม อืม
กินบักแข้งคือไส้นี่
แบบนี้บ่ครับพ่อกิน
แม่นลูก
มัน
แบบนั้น
อืม
บัดนี้เฮาไปย่ำมอง
ไปจั่งอื่น
เอ็นติดกระดูกนี่โอ้ยคักเลยตำเลย
กินใส่ข่าน่ะแซ่บ พ่อกินใส่ตอนข่าเบิ่งดูกินไป แซ่บแท้เดะ
หอยเมดสามตอนแล้ว
บ่
นี่มาแข้งพี่น้อง
<laughs> บักแข้งบ่ได้ใส่หลายย้านมันเปื้อน
โอ้แซ่บ เนี่ย
อื้อหือ
มันเป็นดกอยู่ได้ลูกแต่มัน เฮากินไม่ทันมันก็เลยเท่าคือเก่ามาแข้ง ผู้ไทยว่าไม่แห้ง
มาต้ม
อืม ประกาศคือหวาน
คนหาบักแข้ง
อืมกินมัดสุพักแล้วยังแตงมนตีน้อยร้อยโล
เสียงกลืนกำแพงบ่ครับไทย เสียงกลืนเขาไหมครับ ปกติเลยเนาะครับ
เป็นหยัง
โอ้กรอบอย่างคักเลยแตง ผู้ใหญ่มนตรีน้อยร้อยโล ได้การ ครับคลิปนี้กับฝากพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านเด้อครับจะอยู่ในประเทศต่างประเทศก็ดีครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจหน่อยเด้อครับขอบคุณครับผม
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
มาเด้อครับพี่น้องมาแซ่บๆนำกันทุกคนครับ